สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับบริษัท สิบแปด Confirm นะครับ เป็นในส่วนของงาน consult นะครับ ควบคุมการก่อสร้างและออกแบบ แล้วก็ดูในเรื่องของความถูกต้องในการก่อสร้างนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณจี๊ดอยู่ที่ลาดพร้าวนะครับ ซึ่งใกล้จะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวประมาณ สอง อาทิตย์ครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเข้ามาดูรีวิวในบ้านกันดีกว่าครับ
ครับไปเลย
อ่าครับในส่วนของบ้านหลังนี้นะครับก็เราก็จะได้มาดูในตั้งแต่ฐานรากเลยนะครับเออเจ้าของบ้านเนี่ยสร้างเราตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเลยครับ
ก็คือตั้งแต่แรกเริ่มเลย ครับ
อ่าตอนนี้ก็จะเสร็จแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรา
นี่ทำเดี๋ยว พา
เข้าไปดูข้างในดีกว่าครับ
ไฟนี่เปิดติดสวิตช์
ไฟเปิดติดแน่นอนครับ
ครับ
ติดเลยติดเลยครับ อ่า
อ๋อนี่เลยครับ
อ่ามีไฟครับมีไฟ
ไฟทำการเทสเรียบร้อย
ครับมีไฟมีไฟครับน้ำน้ำก็
น้ำไหลฮะ
น้ำไหลครับน้ำไหลอ้าวอันนี้ไม่ไหลอ้าวอันนี้ไม่ไหล
อ้าวน้ำไม่ไหล
อ๋ออ๋อลืมต่อครับอันนี้ยังไม่ต่ออันนี้ยังยังไม่ต่อ
อ๋อยังไม่ต่อยังไม่ต่อท่อนะครับนึกว่าตรวจงานแล้วน้ำไม่ไหล
ครับครับมัน
ใช่ว่าเปิดไม่เป็นต่างหาก
อ่า โอ้ตายเลยตายเลย
เรามันทันสมัยเกิน
สวัสดีครับพี่จี๊ดครับอันนี้เจ้าของบ้านนะครับ
ครับ
มันใช้ได
อ้
นี่ไง
อ๋อต้องกดลงนะฮะ
่า อ่า เป็นมุกครับเป็นมุก
สวัสดีค่ะสาเหตุที่ต้องใช้ต้องใช้บริการที่ปรึกษาคือหนึ่งตัวเองเป็นคนที่ไม่มีความรู้ทางด้านก่อสร้างเลยวิธีการดูการก่อสร้างว่าให้มันเป็นไปตามมาตรฐานมันเป็นยังไงเริ่มมองหาในอินเทอร์เน็ตขั้นแรกก็ดูเห็นไปทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ดูแล้วก็เลือกแล้วนะคะทั้งหมดสามบริษัทแต่สุดท้ายก็มาจบที่คุณปอนก็ส่งน้องก๊อฟ
อ้าวอันนี้ไม่ไหล
มาดูแลตั้งแต่วันแรกเลยที่ก๊อฟมาทำก็เปลี่ยนไปได้ด้วยดีนะคะเพราะก๊อฟเขาก็เอาใจใส่ เเขารู้ว่างานก็คืออะไรแล้วก็ต้องดูตรงไหนดูอะไรก่อนอะไรหลังมีปัญหาอะไรพี่ก็จะถามเขาหรือมีปัญหาอะไรเขาก็จะบอกพี่ซึ่งมันเป็นการสื่อสารที่ดีได้ผู้รับเหมาก่อนซึ่งตอนนั้นถ้าเราจ้าง consult ก่อนเนี่ยมันจะดีกว่านี้เยอะเลย
ข้างบนจะเป็นใช่ค่ะข้างบนจะเป็นส่วนชั้นห้องนอนชั้นสองซึ่งจะมีสองห้องนะคะเดี๋ยวก็จะพาขึ้นไปดู ว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้พอเราขึ้นมาถึงปุ๊บ มันจะมีห้องช่องว่างตรงนี้คือตั้งใจว่าจะมีหิ้งพระอันนี้เป็นส่วนของห้องนอนชั้นสองอันนี้เป็นห้องของมีเองค่ะ โอเค พอเดินมาจนสุดห้องก็จะเป็นระเบียงค่ะ เป็นระเบียงเล็กๆ ก็ตั้งใจว่าอยากเหมือนเปิดให้ลมมันเข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีนี้กลับเข้ามาในห้อง คือตอนแรกที่ทำบ้านอ่ะ มีความตั้งใจว่าเมื่อก่อนห้องตัวเองอ่ะเล็กมาก คือวางเตียงกับวางตู้ แล้วก็คือเดินไม่ได้ละ รอบนี้ทำบ้านใหม่ก็เลยแบบอยากได้ทุกอย่างที่ตัวเองต้องการอยู่ในห้อง ก็เลยยาวไปประมาณกินพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของชั้นนะคะ ก็คือต่อจากห้องนอนก็จะเป็นประตู อันนี้ตอนแรกคือตั้งใจทำไว้บล็อกแอร์เฉยๆ จะได้ไม่เปลือง ค่ะ เข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์แต่งตัวได้เลย
ใหญ่มาก ใช่ค่ะ แล้วก็ตั้งใจว่าจะแต่งหน้าอะไรตรงนี้เลย
ตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านของคุณจี๊ดนะครับที่ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอฝากบริษัท FIRM นะครับในเรื่องของการตรวจสอบบ้านออกแบบบ้านการ consult ตรวจรับบ้านนะครับเพราะว่าบ้านหลังต่อไปอาจจะเป็นของคุณนะครับ